ยังจะบอกแต่เรื่องที่อยากไม่ใช่
Wing.
มันมาช่วยเรื่องมันยากยังไงมัน มันน่าจะเป็นอะไรในมุมมอง
E E E W
หนู
I
เอง
have J E K
แล้วด้วยนิสัยด้วยอะไรหลายๆอย่าง คุณไม่เชื่อมันเป็นเรื่องฆาตกรรมหนูยังไม่ปักใจเรื่องฆาตกรรมแต่หนูยังมองว่าเรื่องนี้มันแปลกๆมันคลุมเครือตรงที่ว่า ทำไม
เล่นอะไรอ่ะ
กลับบ้านกันไปในวันนั้น ทำไมกติกบอกเราว่าห้ามไปไม่ต้องไป แล้วก็
มันใช่ตัวต่อเหรอ
มันมี
ไหนรถน้องอยู่ไหน
มันมี
แม่ขโมยรถไปแล้ว มีกี่คัน
ถ้ามันไม่มีอะไรเหล่านี้หนูจะเข้าใจ
ฟุนฟุนฟุน
เพื่อนเนี่ยกติกกับโมเนี่ยหนูไม่รู้ว่ากติกรักโมมากแค่ไหน
ฟุน
รักกติกมาก
ฟุน
ที่ว่า โมเคยโทรมาในบัญชีให้หนู
ฟุน
แล้วบอกว่าเนี่ยฉันจะทำยังไงดีค่ารถก็ต้องจ่ายเดี๋ยวต้องโอนให้กติกด้วย มันจะมี
ฟุนฟุน
บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวโอนให้กติกก่อนสิฉันไม่กินได้ อยากให้กติกได้ยินคำนี้ว่าโมยอมที่จะไม่มีหรือยอมที่จะอดแต่ให้ปลดกติกออกจากจากการเป็นผู้จัด
ขอหน่อย ขอเล่นด้วยหน่อยครับ
ตลอดแม้แต่แม่ แม่บ้าน
ขอแม่เล่นด้วยหน่อยครับ
ก็ดูแลกันอย่างดีตลอด แต่
Three, W,
เขารักกัน
W,
ดีกัน
แปลว่าอะไร
I
โอ้โห วุนวุน
เคย
W,
เราเมื่อสมัย
วุน
I N
โอ้
D
วุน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 
M D
วุน
ดาราเหล่านี้เขาไม่เคยโทรหาคนอื่นก็มี
O
เห็นมีเป็นชื่อ ไม่ได้
โอ้สะพานเหรอลูกโอ้มันสะพาน
I
ใจว่า
โอ้สะพาน
O G E
ก็ยังอยู่
K G G
แม่เนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้
U
ใจแต่เรื่องแม่เขาปลดล็อกตั้งแต่ตอนที่พ่อป่วย
G G
แม่กลับมาดูแลเขารักแม่มาก
G G
ดังนั้น
U.
หนูรู้สึกว่าแม่โอเค ส่วนประเด็นที่คุณเนี่ยหนูไม่รู้ว่ากติกจะรักโมมากแค่ไหนแต่หนูมองว่า ถ้าเป็นเพื่อนกันหนูว่าเพิ่งไปนั่งเรือกันมาที่สิบห้ามกรา หนูให้พี่โมเดินนำหน้าพี่โม แล้วหนูเดินตามหลังเพื่อจะระวังไม่ให้โมตกน้ำเพราะเพื่อนเราตัวเล็กดังนั้นโอกาสตกน้ำอะไรมันก็มีอะไรยังพูดอยู่เลยว่า
วุนวุน
เนี่ย
โอ้ย โอ้ย
ยังคุยเล่นกันเหมือนเป็นหลาน แล้วคราวนี้
เอาเล่นกีตาร์ให้แม่ฟังหน่อย
หนู
ติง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 เขาดีดยังไงดีดยังไง
แต่ก็พยายาม
นี่เขาดีดตรงนี้นี่เอาสายมันไปไหน <laughs> สายมันไปไหนแล้ว
เรื่องเราจมน้ำ
ว้าย
หนูไม่ได้
ไปไปแปรงฟันกันลูกไปพอแล้วปะ ไปแปรงฟันก่อนเข้ามาเล่นปะ
แล้วถ้ามีหนูมี
เร็ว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 
สามารถขายได้กระโดด
แปรงฟันเร็วเร็วเร็ว
แต่หนูไม่เห็น
bye bye ก่อนถ้าไม่ไป bye bye ก่อน bye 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 ไม่ไปแปรงฟันก่อน bye bye แล้ว อุ้ย